เมนูปลาสามรสจ้ะ เป็นปลา ทูน่าจ้ะ อร่อยเด็ดเผ็ดถึงใจ สวัสดีจ้ะ มื้อนี้สิมาทอดปลาเลยจ้ะ เป็นปลาตัดหัวแล้วเนาะจ้ะ เป็นปลาเฮลิงนั่นแหละ คือว่าปลา คนเยอรมันมันสิเอิ้นเฮลิงเนาะ ก็เป็นปลาซาดีนดีๆนี่แหละจ้ะ คือว่าข่อยเอิ้นมันปลาซิวยักษ์เนาะ ข่อยก็มักล่ะ มักใส่แป้งนิดหน่อยจ้ะ แล้วก็ใส่พริกไทยกับเกลือ ประมาณนั้นแหละจ้ะ จะมาทอดทำปลาสามรสจ้ะ เพราะว่าสิผัดแบบเผ็ดๆ แล้วก็สิเฮ็ดเป็นปลาสามรส สิ่งแรกก็สิทอดกรอบๆก่อนจ้ะ ตั้งกระทะอยู่ น้ำมันบ่ทันฮ้อนจ้ะ ให้น้ำมันมันฮ้อน เดี๋ยวเราก็สิเริ่มทอด โอเคจ้ะ น้ำมันเริ่มร้อนแล้ว เราก็จะทอดปลา เอาปลาลงเลยจ้ะ ก็สิทอดกรอบๆจ้ะ ทอดสองครั้ง แล้วครั้งเดียวบ่เบิดดอก เพราะว่าปลามีโลหนึ่ง กรอบๆ ทอดกรอบๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทำปลาสามรสจ้ะ เป็นปลาสามรสคือว่าใส่พริกแกง ทำปลาสามรสเผ็ดๆ โอเคจ้ะ ก็สิทอดไปเรื่อยๆก่อนนะจ้ะ จนว่าให้มันกรอบนั่นล่ะ โอเคจ้ะ ฉันคิดว่าฉันทอดมาตั้งนานแล้ว เอากรอบประมาณนี้แหละ เอาขึ้นแล้ว เพราะว่ามันหายกระเด็นแล้วจ้ะ ทอดไปทอดมากับปลาตัวนี้เนาะ มันจะกินเดียวกับปลาทูทอดนั่นแหละจ้ะ แต่ว่ามันเป็นปลาตัวน้อยก็เขาว่าไปกับปลาซาดินก็คือปลาทูนั่นแหละ เราก็จะทอดจนหมด แต่อยากเข้าป่าไปหาเห็ด ฝนก็ตกซุมื้อ แต่เข้าไปเห็ดก็สิเฒ่าอยู่ดอก ก็รู้แหล่งเห็ดมันเกิด แต่ฝนมันตก ตกได้ตกดีตกเอาจะว่าซุมื้อ น่าเบื่ออีหลีเลยจะตกแบบนี้ แล้วทีนี้ก็อากาศก็หนาว ได้ก็บ่พอดีจักอย่าง จะกลับไปอยู่บ้าน เก็บเงินก่อนสักพัก โอเคจ้า ฉันก็ทอดปลาเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเด้อจ้า แต่จะทำครึ่งเดียวพอ ส่วนตัวนี้ก็สิเอาไปกินในดอกก็พอ ปลาสามรสก็ต้องมีมะขามเปียกด้วยจ้ะ นี่ แต่ฉันสิบ่ใส่มะขามเปียก จะใส่น้ำมะนาวเอา จะทำรสชาติเราเอง เฮามักกินแบบใดเฮาก็สิเฮ็ดแบบนั้นจ้ะ โอเคจ้ะ เดี๋ยวเราก็จะไปผัดพริก แล้วก็สิเอาตัวนี้เลยจ้ะ ทำปลาสามรส คั่วพริก คั่วพริกแกงเผ็ดๆ อร่อยอร่อยจ้ะ โอเคจ้า ตอนนี้เราก็จะมาผัดพริกนะจ้า พริกแกงอะเด้อ เป็นพริกแกงไตที่เราบดเอาไว้นั่นแหละ ปั่นเอาไว้ บดเอาไว้ เอามาคั่วกับน้ำมันให้มันหอมก็ได้จ้ะ เราทำปลาสามรส แต่บ่ได้ใส่กะทกกะทิดอกเด้อจ้ะ เพราะว่าเฮามักกินแบบใดเฮาก็เฮ็ดแบบนั้น สิผัดให้มันหอม โอเค ก็สิเติมน้ำลงไปหน่อยนึงด้วยจ้ะ โอ้ กำลังเริ่มฉุนเลย เดี๋ยว สักพักหนึ่งจ้ะ ให้มันหอมมากๆเลย มันหอมจนว่ามันไหม้เด้ แค่จ้ะ เติมน้ำไปนิดหน่อย ส่วนตัวนี้เป็นน้ำตาลทรายได้จ้ะ ช้อนหนึ่งเลย แล้วก็สิใส่พอสีขาว ที่เห็นว่าสิบ่ใส่มะขามเปียก ใช้น้ำมะนาวเอาจ้ะ ตามมักตามชอบนะจ้า ผู้ใดมักมะขามเปียกก็ใส่มะขามเปียก ข่อยบ่มักข่อยก็บ่ใส่ ใส่อายิโนโมโตะไปหน่อย อายิโนโมโตะ มันมักหวานเนาะ ขอน้ำตาลอีกช้อนหนึ่งจ้ะ โอเคจ้ะ ปลาลงไปเลย ที่ฉันเฮ็ดอันนี้เด้อ หวานนำหน้าเด้อจ้ะ เป็นโหระพาจ้ะ โหระพาบ้านเมืองนี่ แห้งๆสักหน่อยเนาะ ก็อร่อยละ ส่วนตัวนี่ก็อยากใส่หวานอีกแล้วเด้อ เพราะว่าเอาปลาลงไปแล้วก็ เอ้า หวานประมาณนี้ก็พอแล้ว ก็ถือว่าอร่อยมากเลยจ้ะ กินกับข้าวสวยร้อนๆเนาะ โอเค เราก็จะไปใส่จาน โอเคจ้า ปลาสามรสของเราเผ็ดจี๊ดจ๊าดก็เป็นอันว่าเสร็จสรรพเรียบร้อย ไม่มีอะไรยาก นี่จ้ะ ตัวนี้ก็บ่ได้ใส่พริกจ้ะ เพราะว่าตัวนี้มันสิเผ็ด เราก็ใช้ตัวนี้กิน กินตัวนี้เผ็ด แล้วกินกับข้าวก็กินตัวนี้จ้ะ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ละจ้ะ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีจ้ะ